ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงเย็นกับ ห้าสิบสี่ นาทีนะครับ ค่ำคืนวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีหลายรายการ มีหลายคู่นะครับ โอ้โห แล้วก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เตะหัวค่ำเนี่ยก็หลายคู่นะครับ คู่ไหนทันบ้างไม่ทันบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าก็รวบรวมมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันที่ เอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับ Go Ahead Eagles วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อ พี อี ซี สโวลนะครับ หนึ่ง ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ Go Ahead Eagles หกสิบเก้า อยู่ สโวล สามสิบเอ็ด นะครับ เอ็น อี ซี ไนเมเกนครับ เล่นในบ้านเป็นต่อโกนิงเกนครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ไนเมเกนห้าสิบห้า โกนิงเกนสี่สิบห้า นะครับ สปาร์ตาลอตเตอร์ดัมนะครับ เจอกับอูเทช ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ไปเหลื่อมอยู่ที่อูเทชทีมเยือน ห้าสิบห้า นะครับ อยู่สปาร์ตา สี่สิบห้า นะครับ เอ่อ อาร์ เค ซี วาย ครับ เจอกับอัลมาเลซิตี้นะครับ ก็ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูสีนะครับ ตอนนี้อยู่ อาร์ เค ซี วาย ห้าสิบเอ็ด แล้วก็อยู่อัลมาเลซิตี้ สี่สิบเก้า นะครับ ในเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ คู่บิ๊กแมตช์เนี่ยเตะเร็วนะครับ เอ่อ นาโปลีเจอกับอัตแลนตานะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยเขายกให้เจ้าถิ่นนาโปลีนะครับ <coughs> เป็นต่อที่ราคาปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่นาโปลีตอนนี้ หกสิบเก้า อยู่อัตแลนตา สามสิบเอ็ด นะครับ ม่วงมหาการฟิออเรนติน่าครับ ด้วยฟอร์มที่กำลังร้อนแรงครับ วันนี้กล้าบุกไปต่อกระทิงหินโตริโน่ถึงบ้านเลยครับ ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังเกาะอยู่ที่ทีมเยือนฟิออนะครับ หกสิบสอง อยู่โตริโน่ สามสิบแปด นะครับ หมาป่าโรม่าครับ วันนี้ก็ยังคงต่อแพงนะครับ แล้วก็เป็นเกมเยือนด้วยนะ บุกไปต่อเวโรนาครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์โรม่าตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด เวโรนา ยี่สิบเก้า นะครับ คู่ดึกครับ เป็นงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ เล่นในบ้านเนี่ย ซานซิโร่นะครับ เป็นต่อเวเนเซียผู้มาเยือนถึง สอง ลูกเต็มๆนะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์อยู่อินเตอร์เนี่ย เจ็ดสิบห้า อยู่เวเนเซีย ยี่สิบห้า นะครับ <coughs> ต้องกระแอมบ่อยเสียงมันหายยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ่อ มีศึก เอฟ เอ คัพมาอีกแล้วนะครับ หลายคู่เหมือนกัน เอ็ม เค ดอนนะครับ เจอกับวิมเบิลดันราคาเหม่อๆนะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์อยู่วิมเบิลดัน ห้าสิบสี่ อยู่ เอ็ม เค ดอน สี่สิบหก นะครับ เอ่อ เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ บุกไปต่อซัตตันยูไนเต็ดนะครับ ลูกครึ่งนะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์เบอร์มิงแฮมเนี่ย ห้าสิบเก้า ซัตตันยูไนเต็ดเจ้าบ้าน สี่สิบเอ็ด นะครับ บอแฮมวูดนะครับเจอกับเลตันโอเลียนนะครับ วันนี้เขายกให้ทีมเยือนอย่างเลตันโอเลียนบุกไปต่อที่หนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูสีนะครับ เลตันโอเลียนห้าสิบเอ็ดโบแฮมวูดเนี่ยเอ่อสี่สิบเก้านะครับ เอ่อแล้วก็มีแมนฟิลครับบุกไปต่อ เคอร์ซอนแอสตันนะครับ <coughs> ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่แมนฟิลตอนนี้หกสิบ อยู่แอสตันสี่สิบนะครับ เล็กแฮมนะครับจะบุกไปต่อฮาโลเกตเรียวเวนะครับหนึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เล็กแฮมห้าสิบเก้านะครับ อยู่ฮาโลเกตเรียวเวเนี่ยสี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> ลีกาสองเยอรมันอันนี้ก็เตะเร็วครับเตะหกโมงครึ่งมั้งรู้สึกนะครับ ฮัมบูร์ก เอส วี ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเนินแบกผู้มาเยือนหนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ฮัมบูร์กเจ็ดสิบหก อยู่เนินแบกยี่สิบสี่นะครับ ไกเซอร์สเลาเทนครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อแมดเดเบิร์กนะครับปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่ไกเซอร์เนี่ยห้าสิบสามอยู่มักเดเบิร์กทีมเยือนสี่สิบเจ็ดนะครับ พาเดอร์บอลครับเล่นในบ้านเป็นต่อเบลชวายนะครับ ครึ่งควบลูกครับแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ย พาเดอร์บอลสูงถึงแปดสิบเอ็ดนะครับอยู่เบลชวายสิบเก้านะครับ <coughs> ลาลิก้าสเปนนะครับโอ้โหวันนี้ตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับ เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อลาสพามัดลูกครึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเทมาที่แอตมาดริดแปดสิบเอ็ดนะครับอยู่ที่ลาสพามัดสิบเก้านะครับ แล้วก็เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับวันนี้ได้เล่นในคัมนูนะครับ เป็นต่อเจ้านกแก้วเอสบันยอนผู้มาเยือนเนี่ยสองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่บาร์เซโลนาเนี่ยหกสิบเก้า อยู่เอสปันยอนสามสิบเอ็ดนะครับ เรียวโซเซดัดครับจะบุกไปต่อเซบีย่าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็อยู่กันเซบีย่าดิครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เรียวโซเซดัดสี่สิบนะครับ <coughs> แอตเลติกบินเบาครับวันนี้ได้เฝ้าบ้านครับรับการเยือนของเรียวเบติสนะครับบินเบาเป็นต่อครึ่งลูกนะ เปอร์เซ็นต์อยู่แอดบินเบาหกสิบเจ็ด อยู่เรียวเบติสสามสิบสามนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่ เซกุนด้าสองสเปนนะครับ เรียวโอเบโดครับเล่นในบ้านเป็นต่อเบอร์กอสนะครับครึ่งควบลูกนะ เปอร์เซ็นต์อยู่โอเบโดห้าสิบแปดอยู่เบอร์กอสสี่สิบสอง อัลเมเรียครับเล่นในบ้านเป็นต่อโคโดบาครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่อัลเมเรียเจ็ดสิบสองอยู่โคโดบายี่สิบแปด เตเนริเฟ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อมิลานเดสปอปา เปอร์เซ็นต์นะครับห้าสิบ ห้าสิบครับแม่ หัวก้อยเลยนะครับ <coughs> ข้ามไปที่สวีเดนออสเวคานนะครับ ไอ เอฟ เค วานาโมนะครับจะบุกไปต่อบอมมาปอสกาน่าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บอมมาปอสกาน่าห้าสิบเก้าอยู่วานาโมสี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> ฮักเคนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ จี เอ ไอ เอส ครึ่งควบลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่ฮักเคนเจ็ดสิบแปด อยู่ จี เอ ไอ เอส ยี่สิบสอง เยอร์กาเด้นนะครับจะบุกไปเยือนฮามสตัดนะครับบุกไปต่อเขาครึ่งควบลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เยอร์กาเด้นห้าสิบเก้าอยู่ฮามสตัดสี่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายด้วย ไอ เค ซิริอุสครับเจอกับเมาบี้นะครับราคาเหมอเหมอแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ <coughs> มาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโอ้โห ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้เล่นในไวท์ฮาร์ไวท์ฮาร์ตเลนสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ ก็วัดใจเลยครับสเปอร์ต่อครึ่งลูกครับอืม เปอร์เซ็นต์อยู่สเปอร์ห้าสิบสามอยู่วิลล่าสี่สิบเจ็ด แมนยูครับแมนยู <laughs> วันนี้ดูจะมาไหมนะครับก็ วันนี้เป็นนัดแรกใน ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะอยู่ใน การคุมทีมของลุสฟานิสเตอร์ลอยนะครับแล้ววันนี้ ได้เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยวันนี้ผู้มาเยือนลองของเกมแรกในพรีเมียร์คือสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ราคาเนี่ยเหมือเหมอ ถามว่าราคาแบบนี้ อืมผมมองว่าน่ากลัวนะ <laughs> สำหรับแมนยูนะถ้าราคาแบบนี้ คือถ้ามันจะ อัดเต็มที่อ่ะมันต้องออกแมนยูปอมานะครับแต่อันนี้ออกราคาเหมือเหมอนะ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่แมนยูหกสิบห้านะครับอยู่เชลซีสามสิบห้า <coughs> ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตูลูสเล่นในบ้านเป็นต่อแลงครับครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่ตูลูสสี่สิบหกอยู่แลงห้าสิบสี่นะครับ โอแซนะครับวันนี้เล่นในบ้านแต่เป็นรองผู้มาเยือนนะครับแลนเนสเนี่ยบุกอ่าแลนส์นะครับบุกมาต่อปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่แลนส์สี่สิบเจ็ดอยู่โอแซห้าสิบสามนะครับ เลออาฟนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมงเปริเย่นะครับปอปานะ เปอร์เซ็นต์อยู่เลออาฟสี่สิบอยู่มงเปริเย่หกสิบนะครับ โอลิมปิกมักเซครับจะบุกไปต่อน้องปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มักเซหกสิบเก้าอยู่น้องสามสิบเอ็ดนะครับ <coughs> เกาโชซีรีบีอิตาลีครับวันนี้หลายคู่เลยครับดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดคู่เลยนะ คาตันซาโลครับเล่นในบ้านเป็นต่อโฟซิโนเน่ปอปานะครับกระแสไหลลองทีมเยือนโฟซิโนเน่หกสิบหก อยู่คาตันซาโลสามสิบสี่นะครับ เซเซน่าเล่นในบ้านเป็นต่อซุตติโลอัลโต้นะครับปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่เซเซน่าห้าสิบสามอยู่ซุตติโลสี่สิบเจ็ด โคเชนซ่าครับเล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อซาแลดิตาน่าปอปานะครับ กระแสไหลลองอีกแล้วลองซาแลนะครับ หกสิบเอ็ดอยู่เจ้าบ้านโคเชนซ่าสามสิบเก้านะครับ เคลโมเนเซ่ครับเล่นในบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงปิซ่านะครับ เคลโมเนเซ่ต่อปอครับกระแสก็เหลื่อมไปทาง ทีมเยือนอีกแล้วนะครับปิซ่าห้าสิบเก้า เคลโมเนเซ่สี่สิบเอ็ดนะครับ ปาเลโมครับเล่นในบ้านเป็นต่อซิดดาเตล่าครึ่งควบลูกนะครับ ปาเลโมห้าสิบแปดซิดดาเตล่าสี่สิบสอง ลาซามซามโดเรียครับเล่นในบ้านเป็นต่อเบรชชาครึ่งควบลูกนะครับ ซามโดเรียหกสิบสองเบรชชาสามสิบแปด ซัตซัวโลครับเล่นในบ้านเป็นต่อมันโตว่าหนึ่งลูกเลยเต็มๆนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ซัตซัวโลหกสิบหกมันโตว่าสามสิบสี่นะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีสองคู่นะครับ ไฟบวกเล่นในบ้านเป็นต่อไมล์นะครับครึ่งควบลูกโอ้โห บอลเห็นไม่ใช่คู่ใหญ่ครับแต่ว่า กระแสมาไฟบวกนี่แปดสิบนะครับไปไมล์ยี่สิบนะครับ บรูเซียมุนเช่นกลัดบักนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวเดอร์เบรเมนปอปานะครับ กระแสไปเบรเมนห้าสิบเก้าอยู่มุนเช่นกลัดบักสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ มิลวอลกับเบอร์ลี่นะครับราคาเหมอเหมอแต่กระแสอยู่ทีมเยือนครับเบอร์ลี่เจ็ดสิบสองอยู่มิลวอล ยี่สิบแปดนะครับ กระแสที่แรงๆเนี่ยล่าสุดก็เป็นคู่ไฟบวกกับไมล์นะครับ อยู่ไฟบวกแปดสิบนะครับ แล้วก็ผมเห็นอยู่หลายคู่นะที่กระแสมันแรงๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูครับนะมีไฟบวกนะเมื่อกี้ใช่ไหม อันเนี้ยก็ถือเยอะนะถือว่าเยอะ ฮักเคนกับ จี เอ ไอ เอส เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ฮักเคนเจ็ดสิบแปดนะครับอืม อัลเมเรียนี่ก็ใช้ได้แต่ก็ยังไม่แรงครับอัลเมเรียเนี่ยเจ็ดสิบสองเองนะครับ นี่มีตาหมีเนี่ยตาหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ย อืม แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห ถัดขึ้นไปก็เห็นเห็นเลยครับพาเดอร์บอลเนี่ยก็ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ฮัมบูร์กนี่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าจะมีก็มีบาร์เซโลนาอ๋ออินเตอร์ก็เจ็ดสิบห้านะครับ นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ ไม่มี <coughs> เมื่อกี้บาร์เซโลนาเท่าไหร่ ผมไม่ทันดูบาร์เซโลนานะ บาร์เซโลนาก็ไม่สูงนะ หกสิบเก้า นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อัปเดตล่าสุดนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมครับ ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันหน้าช่องได้นะ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ก็สแกนที่แถบชุมชนนะครับนะตามโพสต์ต่างๆ ผมแปะรูปไว้เยอะแยะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนท่านไหนถนัดพิมพ์นะครับ ก็แอดไลน์เพื่อนมาได้ที่ทีเด็ดน้ามูนะครับ T D E T N A M O O นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ